ครับเราจะมารีวิวปืน EG 723ปืนยำนะครับ เริ่มจากสไลด์ ภายในสไลด์ตัวขัดกรจะถูกตะไบออก จนหมด โครงสูบนี่เป็นของอะไรไม่แน่ใจ ครับแต่ใช้งานได้ปกติ ส่วนศูนย์หลังจะมี คราบกาวหรือว่าติดกาวไว้ ไม่โยกไม่หลุดนะครับ ท่อนอก มีรอยตะไบเหมือนกัน ส่วน ฮอปนี่จะเป็นของ JPS หรือพี่วุฒิ ฮอปนี่เป็นของ723ตะไบเดยออก ไกด์หลอด เป็นของ ไฮคาปาใส่ ช็อคสโตกไว้ เดี๋ยวเราจะมาประกอบแล้วลองยิงดูว่ามันยิงได้ไหม ชุดล่างก็มี เดิมๆทั้งหมด นกสับนี่จะตะไบเป็นหางเรียบ ส่วน หูแขวนจะไม่มีนะครับ และประกับ จะมีน็อตไม่เหมือนเพื่อนอยู่ตัว เท่านั้นครับ ส่วนแม็กเป็นของแม็กของ723แต่ข้างนี่7รูเหมือนของเทอร์เซล วาล์วเติมใหญ่นะครับนี่ test เดี๋ยวลองยิงเพจดูสัก8เพจ ลองดู รูหมดนะครับ สไลด์ไม่ค้าง ก็ไม่มีอะไรมาก